สัญญาณเตือนของภาวะข้อเข่าเสื่อม ข้อเข่าเสื่อมนะครับ เป็นอาการทางกระดูกและข้ออันดับหนึ่งของคนไทย มักเกิดในช่วงอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป แต่ด้วยพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันนะครับ ส่งผลให้เกิดอาการข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยอันควรมากขึ้นเรื่อยๆ ในคลิปนี้นะครับ กินดีอยู่ดีจึงจะมาบอกวิธีสังเกตอาการง่ายๆ และวิธีทางเลือกในการรักษาให้ฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกดติดตาม กดเตือน กด SUBSCRIBE กันด้วยนะครับ ลักษณะของข้อเข่านะครับ เป็นอวัยวะส่วนที่ถูกใช้งานมากมาโดยตลอดในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง กระโดด ลุก นั่ง อีกทั้งนะครับ ข้อเข่ายังต้องทำหน้าที่รับน้ำหนักตัวเราด้วย และยิ่งต้องรองรับน้ำหนักหรือแรงกดกระแทกมากเท่าไหร่ การเกิดภาวะสึกหรอก็มีมากขึ้นเท่านั้นครับ เมื่อใดก็ตามนะครับที่มีอาการเหล่านี้ให้สงสัยได้เลยว่าเสี่ยงเป็นข้อเข่าเสื่อม อาการปวดเข่านะครับ เป็นอาการที่พบบ่อยที่สุด มักปวดมากขึ้นเมื่อใช้งาน และลดลงหลังจากการพัก เช่นการเดิน ขึ้นลงบันได หรือนั่งพับเข่า อาการจะดีขึ้นเมื่อหยุดพักการใช้ข้อ นอกจากนี้นะครับ ยังมีอาการอื่นรวมด้วย เช่น ข้อที่หนึ่ง ตึงน่อง เมื่อยน่อง เข่าบวม ข้อที่สอง รู้สึกข้อฝืดขณะเคลื่อนไหว บางครั้งรู้สึกเจ็บ ข้อที่สาม เคลื่อนไหวแล้วไม่มั่นคง เหมือนเข่าหลวม ข้อที่สี่ มีเสียงเสียดสีจากภายในข้อ ข้อที่ห้า งอเข่าเหยียดข้อได้ไม่สุดเหมือนเคย ข้อที่หก เข่าผิดรูปหรือโก่งออกนอก เมื่อมีภาวะข้อเสื่อมรุนแรงนะครับ อาการจะปวดรุนแรงมากขึ้น มักปวดในช่วงเวลากลางคืน ในบางรายนะครับ อาจคลำเจอส่วนกระดูกงอกได้บริเวณด้านข้างข้อ หากปล่อยไว้เวลานานนะครับ จนข้อเข่าเสื่อมมากขึ้นเรื่อยๆ จะพบว่าเหยียดหรืองอข้อเข่าได้ไม่ค่อยสุด กล้ามเนื้อต้นขาลีบ ข้อเข่าโก่ง ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างยากลำบาก และมีอาการปวดเวลาเดินหรือขยับ พฤติกรรมแบบไหนนะครับที่ทำให้เข่าเสื่อมเร็ว การที่เรามีพฤติกรรมเดิมๆ ทำซ้ำๆ ล้วนยิ่งทำลายข้อเข่า เช่น นั่งขัดสมาธิ นั่งพับเพียบ นั่งยองๆ คลานเข่า คุกเข่า หรือเคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงบริเวณดังกล่าว นอกจากนี้นะครับ การที่เรามีน้ำหนักตัวมากเกินไป ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เข่าต้องทำหน้าที่รับแรงกดกระแทกจากท่าต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการยืน เดิน หรือนั่ง จะเห็นได้นะครับว่าแพทย์มักแนะนำเรื่องการควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์พอดีสำหรับผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม รู้หรือไม่ว่าการกระโดดก็เป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่ทำลายข้อเข่า ในขณะที่ความจริงนะครับ ข้อเข่าสามารถรับแรงอัดกระแทกได้ถึง เจ็ด เท่า แม้การกระโดดจะมีแรงอัดกระแทกประมาณ สามถึงห้า เท่า แต่หากทำซ้ำบ่อยๆ กระดูกส่วนที่ทำหน้าที่รองรับก็จะสึกหรอเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การออกกำลังหรือเล่นกีฬาที่มีการกระโดด หรือกระแทกพื้นบ่อยๆ ทุกวันเป็นเวลานานติดต่อกัน มีวิธีการรักษาอย่างไรนะครับ และสามารถรักษาให้หายขาดได้หรือไม่ ในปัจจุบันนี้นะครับ ยังไม่สามารถรักษาอาการข้อเข่าเสื่อมให้หายขาดได้ แต่สามารถควบคุมอาการและบรรเทาอาการปวดลงได้ สามารถกลับมาใช้ข้อเข่าในแบบภาวะใกล้เคียงปกติมากที่สุด ซึ่งวิธีการรักษาจะแตกต่างกันไปในผู้ป่วยแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัย เช่น อายุ ความรุนแรงของโรค และการใช้งานที่คาดหวัง การรักษาแบบไม่ผ่าตัดนะครับ สามารถเริ่มต้นด้วยการปรับเปลี่ยนการใช้งานในชีวิตประจำวัน เช่น หลีกเลี่ยงการยืน หรือเดินเป็นระยะเวลานานๆ การนั่งงอเข่า เช่น คุกเข่า พับเพียบ นั่งยองๆ หรือนั่งขัดสมาธิ รวมไปถึงการออกกำลังกายที่มีการกระแทกบ่อยๆ เช่น การวิ่ง การกระโดดเชือก ตีแบด เล่นบาส เป็นต้น เราสามารถเปลี่ยนประเภทการออกกำลังกายของเราให้มีการกระแทกที่น้อยลงได้ เช่น การว่ายน้ำ หรือเปลี่ยนจากการวิ่งมาเป็นการเดินหรือเดินเร็วเป็นต้น การลดน้ำหนักตัว ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สำคัญสำหรับลดอาการปวดข้อเข่าได้ เพราะน้ำหนักตัวที่ลดลงนั่นหมายถึงน้ำหนักที่ข้อต่อของเราต้องแบกรับน้อยลงตามไปด้วย จริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายวิธีนะครับ เช่น การทำกายภาพบำบัด การใช้ยา การฉีดน้ำเลี้ยงไขข้อ ซึ่งเป็นทางเลือกช่วยลดอาการปวดและช่วยให้การเคลื่อนไหวข้อดีขึ้นเช่นกัน หรือการผ่าตัด แต่ว่านะครับ สิ่งเหล่านี้ควรได้รับคำปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุดครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับอาการของภาวะข้อเข่าเสื่อมนะครับ ที่กินดีอยู่ดีนำมาเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนในวันนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือมาคอมเมนต์บอกต่อกันที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้กินดีอยู่ดีต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ